รีวิว JINRUN นะครับ number 103 นะครับ Hero Assemble นะครับผม สำหรับชุดนี้ของ JINRUN นะครับ ประกอบด้วยฮัก 4 แบบนะครับผม เริ่มจากตัวแรกของชุดนะครับผม งานชุดนี้เป็นงาน Big Fig นะครับ ซึ่งจุดขยับเนี่ยครับ จะค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับผม ส่วนข้อมือนะครับ หมุนได้ปกตินะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อไปวงแขนนะครับ วงแขนสามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ งานค่อนข้างจะโอเคนะครับผม ไม่ฝืดนะครับ ส่วนหัวหมุนได้เล็กน้อยนะครับผม ขอบคุณครับ